ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເທິງເສັ້ນເທິງຕອນ. โอ้ ข้าวเปียก ข้าวเปียก อาหารเที่ยง มาพี่น้องมา แซ่บๆ มื้อนี้กินข้าวเปียก พักเที่ยงเนาะ มื้อนี้แม่ครัวเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นออกไปนอก ก็เลยว่าเพิ่นสั่งข้าวเปียกมาให้ อันนี้ก็อยากลงนำเว้ย เคี้ยวเบิดนี่นี่ห้วย มา มา นี่ผักแกล้ม ทางฮ้านเพิ่นก็ให้หลายอยู่ มีละลูกโดดสองสามหน่วย ขาดบ่ได้คือยามนี้แหละ ผักสลัด ผักสลัดเหลือตลาดพี่น้องเอ้ย งามๆ เลย มา แล้วกะปิ อันนี้กะปิขี้กะเดือน บ่าวเล็กบ่ค่อยอยากดอกนี่ <laughs> เขาเอาขี้กะเดือนบ่จักเฮ็ดนี่ มา นี่ข้าวเปียกกินกับข้าวเหนียว ฮองท้องพี่น้องเอ้ย ย่านแสบท้อง นี่เอาลงไปซี่แหละ เป็นลูกเต๋าเลย นี่ จังซี่แหละ เทิงเส้นเทิงตอน เข้ากันคักปานหยัง มา เดี๋ยวกัน คักขนาด กรอบแฮงอีหลีผักสลัด ลูกชิ้น ตับ กินบ่กะปินี่ หมักเนี้ย พันข้าวปุ้นนี่ว่าโต คักปานหยัง ลูกโดด กินแล้วแหละ ไวขนาด
นี่ ถ่ายคลิปอยู่บ่ฮะ
อาหารเที่ยงแม่น
บ่เอาหมูแก้มบ่
กระเทียมทอด ยันบ่เข้ากัน
เอามาขึ้นจากกินนั่นยังกินน้ำแข็งกับข้าว เห็ดแล้วตอนนี้กินแล้วกินน้ำแข็งกับข้าว ว้า เอาแจ่วเด้อ
แม่ค้าล้างผักบ่อยากหลอนเด้อ
นั่น บ่ได้ ไปปะอยู่นั่นก่อน หาเขาร้อยเอาขี่สลิงจะได้ ยืมในเรื่องรถทอขี่ลิงก่อนเขาว่า ขี่ลิงมันขี่ได้อยู่
ยืมบ่คืน
ขี่ไปแล้วบอกมาส่งกันขึ้น
งามแฮงผักเสือ ตำบักหุ่งนี่ปัดโต คักแล้วผักสลัด นี่ตัวแซ่บพี่น้อง แก้ส่วง หมากม่วง
คือบ่เด้อ มื้อนี้เด้อ ภาพบรรยากาศ
โอ้ย คือมันฮ้อน
ฮ้อนเด้อ ฮ้อน ลม
โอ้ย แสบท้องมันทวด มา